Não adianta ficar de cara fechada.
Dá uma sentada que dá uma sentada, dá uma sentada, dá uma sentada que passa. Dá uma sentada que passa. Dá uma sentada que passa.
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์พี่ PinkSlot กันนะครับ <coughs> พอดีเขาอยากได้ skin เกมอย่างนี้แหละ โอ้ยไม่นะแชทค่ะอย่าเพิ่งเด้งตอนนี้ เราจะมาซื้อ skin ให้พี่พิงค์นะครับ นะครับพี่พิงค์ก็อยากได้อยากลองเล่นตัวละครที่ เขาไม่เคยอยากจะเล่นนะครับ นี่มีการบอกว่า ไอเทมนี้ซื้อมาได้ครั้งเออเป็นส่วนหนึ่งของไอเทมชุดนะครับไม่สามารถแลกคืนกันได้ด้วยซื้อแม่งเลยรออะไรอ่ะ เอาแล้วซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนี่ครอบครองแล้วด้วยเย็ดเป็ด แค่นั้นแหละครับมาแค่นี้สั้นๆง่ายๆได้ใจความ แฮ่